สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการเรื่องบ้านๆ by J Asset Management ค่ะ วันนี้โบจะพาทุกท่านนะคะ มาชมบ้านทาวน์โฮมค่ะ กับโครงการพฤกษาวิว ห้าสิบทับสอง ค่ะ หรือว่าชื่อโครงการเต็มๆ พฤกษาวิวราชพัฒนารามคำแหงค่ะสำหรับโครงการนี้นะคะ เป็นโครงการบ้านทาวน์โฮมขนาด สอง ชั้น สาม ห้องนอน สอง ห้องน้ำ หนึ่ง ที่จอดรถค่ะ โครงการที่โบจะพาไปชมที่นี่นะคะ ถือว่าน่าอยู่มากๆค่ะ และก็อยู่ในแขวงและเขตสะพานสูงกรุงเทพมหานครนี้ค่ะ หรือว่าสังเกตง่ายๆเลยนะคะ เดินทางได้ง่ายอยู่ในซอยมิตรทีนค่ะนะคะ หรือว่าบนถนนรามคำแหงนั่นเองค่ะ ภายในโครงการแห่งนี้นะคะ ก็โอบล้อมไปด้วยธรรมชาติค่ะ มีสวนหย่อมให้คุณทุกท่านนะคะ ได้มาพักผ่อนกันค่ะ หรือว่าจะมาออกกำลังกายกันก็ได้ และก็ยังอยู่ใกล้กับโรงพยาบาล สถานศึกษา และที่สำคัญเลยอยู่ใกล้กับห้างสรรพสินค้า อย่างเช่น The Mall บางกะปิ เทสโก้โลตัส และบิ๊กซีนั่นเองค่ะ ส่วนในบ้านจะเป็นยังไง เดี๋ยวตามโบเข้าไปชมกันดีกว่าค่ะ ค่ะ และตอนนี้โบก็เดินทางมาถึงในตัวบ้านแล้วนะคะ บ้านหลังนี้ค่ะ อยู่บ้านเลขที่ สองเจ็ดสามทับสองสี่เก้า ค่ะ เป็นบ้านหลังหัวมุมนะคะ อยู่ในซอย สิบเก้า ของโครงการนี้ค่ะสำหรับบ้านหลังนี้นะคะ เดินเข้ามาในตัวบ้านค่ะนะคะ ก็จะมีห้องโถงนะคะ ตรงนี้สามารถทำเป็นมุมรับแขกได้ค่ะ วางโซฟา หรือว่าจะเป็นชั้นวางทีวีก็ได้ ถัดจากบริเวณหน้าบ้านตรงนี้นะคะ บริเวณด้านหลังค่ะ คุณสามารถวางเป็นโต๊ะรับประทานอาหารได้ค่ะ และชั้นหนึ่งตรงนี้จะมีหนึ่งห้องน้ำ และด้านหลังของตัวบ้านนะคะ เรามีการต่อเติมค่ะ ทำเป็นห้องครัว มีเฟอร์นิเจอร์ให้อย่างครบครันเลยค่ะ เดี๋ยวไปชมกันดีกว่าค่ะ อย่างมุมที่โบยืนอยู่ตรงนี้นะคะ สามารถวางโต๊ะรับประทานอาหารขนาดใหญ่ได้ค่ะ และที่ติดๆกันเลยตรงนี้นะคะ จะมีประตูค่ะ ที่สามารถเชื่อมต่อบริเวณด้านข้างตัวบ้าน เพราะบ้านหลังนี้เป็นบ้านหลังมุมนะคะ เป็นบ้านหัวมุม เพราะฉะนั้นจะมีพื้นที่ที่เหลือบริเวณด้านข้างตัวบ้าน คุณสามารถทำเป็นสวนก็ได้ค่ะ ส่วนด้านหลังตัวบ้านนะคะ เรามีการต่อเติมค่ะนะคะ แล้วก็มีการ built-in เป็นเฟอร์นิเจอร์ครัวให้บางส่วนนะคะ ซึ่งตรงนี้นะคะก็สามารถทำเป็นห้องครัวได้ค่ะ แล้วก็ยังมีอีกหนึ่งพื้นที่ ซึ่งคุณสามารถทำเป็นพื้นที่ซักล้างก็ได้ค่ะ ส่วนชั้นหนึ่งตรงนี้นะคะ ยังมีอีกหนึ่งห้องน้ำค่ะ เรามีสุขภัณฑ์ให้อย่างครบครันค่ะ และพื้นที่ชั้นหนึ่งตรงนี้นะคะ ในห้องน้ำคุณสามารถอาบน้ำด้านล่างได้ค่ะ เดี๋ยวเราขึ้นไปชมชั้นสองกันบ้างค่ะ ไปชมห้องนอนกันดีกว่าค่ะ สำหรับชั้นสองนี้นะคะ จะมีทั้งหมด สาม ห้องนอนค่ะ เป็นห้องนอนขนาดใหญ่นะคะ ที่อยู่ในส่วนของด้านหน้าตัวบ้าน และห้องนอนเล็กอีก สอง ห้องนอนพร้อมกับ หนึ่ง ห้องน้ำ เดี๋ยวเราไปดูห้องนอนใหญ่ก่อนเลยค่ะ ห้องนอนใหญ่ตรงนี้นะคะ คุณสามารถวางเฟอร์นิเจอร์เพิ่มเติมได้นอกจากเตียงแล้วนะคะ ก็สามารถ built-in เฟอร์นิเจอร์อย่างเช่นตู้เสื้อผ้าก็ได้ค่ะ จะเป็นห้องนอนที่อยู่ในส่วนด้านหน้าตัวบ้านนะคะ แล้วก็จะมีหน้าต่างค่ะ บริเวณด้านข้างและด้านหน้าตัวบ้านที่คุณสามารถรับลมธรรมชาติได้ค่ะ ค่ะคุณผู้ชมส่วนอีกสองห้องนอนจะเป็นห้องนอนเล็กนะคะ จะอยู่ในส่วนด้านหน้าตัวบ้านหนึ่งห้อง และด้านหลังตัวบ้านอีกหนึ่งห้องค่ะ ห้องนอนเล็กทั้งสองห้องตรงนี้ คุณสามารถวางเตียงนะคะ เป็นไซส์ขนาดห้าฟุตได้ค่ะ และก็สามารถวางตู้เสื้อผ้านะคะ หรือว่าจะเป็นโต๊ะเครื่องแป้งเพิ่มเติมก็ได้ค่ะ นอกจากห้องเล็กตรงนี้จะเป็นห้องนอนได้แล้วนะคะ คุณอาจสามารถนะคะทำห้องนี้เป็นห้องทำงาน หรือว่าเป็นห้องสำหรับน้องๆหนูๆ และที่สำคัญเลยค่ะ ห้องนี้โบว่าเหมาะกับทำเป็นห้องพระมากๆเลยค่ะ เพราะว่าเงียบสงบมากๆเลย บนชั้นสองจะมีหนึ่งห้องน้ำค่ะ ห้องน้ำนี้นะคะ มีสุขภัณฑ์ให้อย่างครบครัน และมีห้องอาบน้ำแยก แยกพื้นที่ส่วนเปียกส่วนแห้งให้คุณใช้งานค่ะ
การเดินทางไปยังหมู่บ้านพฤกษาวิว ห้าสิบทับสอง เริ่มต้นที่ฝั่งตรงข้ามบิ๊กซีสุขาภิบาล สาม ขับตรงไปประมาณ สามจุดสอง กิโลเมตร แล้วเลี้ยวซ้ายเข้าสู่ซอยมิสทีน ขับตรงต่อไปอีก สองจุดแปด กิโลเมตร จุดหมายจะอยู่ซ้ายมือค่ะ
และที่นี่คือโครงการพฤกษาวิว ห้าสิบทับสอง ค่ะ หวังว่าจะถูกใจคุณผู้ชมทุกท่านค่ะ ใครที่ชมคลิปนี้แล้วอยากจะเป็นเจ้าของโครงการนี้บ้านหลังนี้สามารถติดต่อโบได้เลยค่ะ ผ่านทางช่องทาง Facebook Fanpage J Asset Management หรือที่ YouTube Channel เรื่องบ้านๆ by J Asset Management ค่ะ นอกจากหลังนี้แล้วเรายังมีทรัพย์มือสองสภาพนางฟ้าให้คุณได้เลือกอีกมากมาย และมีบริการให้คำปรึกษาพร้อมกับยื่นสินเชื่อฟรีค่ะ ไม่มีค่าใช้จ่าย ส่วนครั้งหน้าอยากจะไปชมบ้านหรือว่าคอนโดมิเนียมที่ไหน พิมพ์มาบอกเราได้ค่ะ ส่วนวันนี้หมดเวลากันแล้วค่ะ ขอตัวลากันไปก่อน สวัสดีค่ะ